สิบสอง ข้อ <coughs> อ่ะให้ให้สักสี่ข้อนะฝึกไปฝึกทำแต่ว่างๆมีเวลาทำหมดทุกข้อนั่นแหละยิ่งดี นะครับ ลองข้อหนึ่ง ข้อง่ายที่สุด จากนั้นมาเป็นข้อ เก้า ข้อสิบห้า นี่เห็นไหมครับข้อยี่สิบเอ็ดจงหาปริมาตรของทรงตันที่เกิดจาก บริเวณที่ปิดล้อมโดยโค้งนี้ y เท่ากับ square root x x เท่ากับ y เท่ากับศูนย์และ x เท่ากับสี่ หมุนรอบเส้นตรง x เท่ากับสี่ ความเดิมจะจะเป็นหมุนรอบเส้นตรง หมุนรอบแกน y แกน y ก็คือ x เท่ากับศูนย์ตอนนี้ x เท่ากับสี่ ฉะนั้นสูตร นักศึกษาต้องใส่คำว่าลบสี่เข้าไปในสูตร นะครับ มันจะเป็น x เท่ากับนักศึกษาลองกลับไปฝึกดูสักข้อข้อยี่สิบเอ็ด ประยุกต์สูตรที่ครูหมายเหตุเมื่อกี้ แต่ถ้าเป็นข้อยี่สิบสองนี่ ยี่สิบสองนี่หมุนรอบเส้นตรง y เท่ากับ k ก็คือ แนวคิดเดียวกันกับหมุนรอบแกน x แกน x ก็คือ y เท่ากับศูนย์แต่ถ้า y เท่ากับ k ก็คือขยับขึ้นไปขนานกับแกน x เหนือแกน x อยู่สอง สามเห็นไหมครับ y เท่ากับสาม เอาละ ลองดูนะ ตอนนี้เรากำลังจะ เดี๋ยวหน่อยเราจะขึ้นหัวข้อ หกจุดสี่ นะครับ เราจะวันสัปดาห์นี้เราจะเรียนหัวข้อ หกจุดสาม หกจุดสี่ และก็ ความยาวของโค้งอีกนิดหนึ่งนั่นก็คือ หกจุดห้า ช่วงนี้ให้นักศึกษาพักก่อนนะครับ